อะกดต่อ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เป็นอะไรเพื่อนสาวคืนมือเนี่ยโอเคไหมผ่านไหมเต็ม 10ให้กี่คะแนน
ผ่านอยู่
One, two, three, come on!
Come on, come on. สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยหามาแล้วนะพี่น้องค่ะ มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วนะคะ เบิ่งจ้า <laughs> คุ้มตา วันปลาเข่งมาพี่น้องขาวันปลาฝาหนาวันสัจเแต่งตัวเป็นอะไรจ๊ะเมลี่ถามเองตอบเอง วันนี้เมรี่แสดงเป็นทับทิมกรอบนะคะ พี่น้องขามีโชว์ทับทิมกรอบของเมรี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าคืนฉากแรกเมรี่ก็เป็นพิธีกรคู่กับนิลุยชาแนลและกบทต่อไปก็เป็นทับทิมกรอบจ้าเบิ่งชุดจ้ะล่ะ ผู้ใดอยู่ในไลฟ์สดก็จะได้พ่อได้เห็นแล้วนะพี่น้องขาแต่ว่าใครที่ยังไม่ได้ดูก็ดูอยู่นี่นะคะเมรี่แสดงเป็นทับทิมกรอบนะคะพี่น้องค่ะทับทิมกรอบ สวยหวานละกะอีกรอบหนึ่งก็จะแสดงเป็นตลกนะคะเล่นตลกพี่น้องคะมึงทับทิมกรอบใช่ไหมผู้ใดก็จะอยากนะคะ เห็นทับทิมกรอบแบบนี้ทุกคนต้องหิวต้องอยากแน่นอนเลย เบิ่งติล่ะเบิ่งเต็มโต เบิ่งชุดทับทิมกรอบแบบเต็มโตพี่น้องคะ <laughs> แบบแบ้วโลด สวยหวาน ย่องเองสวยเอง แบ้ววัสัน วันนี้ก็ดีใจนะพี่น้องคะได้รับหลายบทหลายบาท ได้รับหลายบทหลายบาทพี่น้องคะก็ดีใจนะคะ ขอบคุณบ้านแสงทองฟินแลนด์ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอบคุณแม่แพรวพาวแสงทอง แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณนิลุยชาแนลนะคะ บทใดบาทใดที่มันเหมาะกับมิลลี่เพิ่นก็จะให้มิลลี่แสดงพี่น้องคะก็บทมิลลี่ก็มาแล้วนะคะ ถือกับเมลี่ค่ะเพิ่นว่า เป็นไผไปบ่ได้ต้องเป็นอีเมลี่คนเดียวแม่แพรวว่าจังซีไม่เลยก็เลยเห็นปะก็เลยได้เป็นทับทิมกรอบดีใจพี่น้องค่ะก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเมลี่ขอบคุณทุกคนนะคะอยากเห็นเมลี่ขึ้นแสดงกะ อาจจะได้ขึ้นเป็นบางรอบรอบไหนที่เมลี่มีบทเมลี่ก็จะได้ขึ้นเหมือนรอบนี้นะคะเมลี่มีบทบทมันตรงกับเมลี่เมลี่ก็ได้ขึ้นนะคะ พี่น้องค่ะ น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาถึงเมลี่นะคะ นะจ๊ะ ผู้ใดได้เบิ้งไลฟ์สดของได้เบิ้งโตจริงของจริงกะ จะ เป็นจังไดมาบอกให้เมลี่ฟังกันเลยว่าเมลี่แบบออกแสดง เคลื่อนไหวอย่างแบบ เป๊ะปังไหมแสดงคือบอเล่นคือบอมาคอมเมนต์ในเด้อผู้ใดได้เบิ้งไลฟ์สดของจริงของจังนะคะได้เบิ้งไลฟ์สดแบบ เมลี่ได้แสดงบนเวที มาคอมเมนต์เด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศในงานนี่แหละ ไป มานะคะเมลี่ก็อยู่ในห้อง costume อยู่กับเพื่อนๆนะคะ มาดามจูดเป็นยังไงโชว์แรกเมื่อกี้
หัวช่วยกัน
โอ้ อย่างกระเป๋าเจอหูเมลี่ค่ะเมลี่สวยไหม
สวยที่สุด
สาวรับจิ้มกบ
ฉันชอบตาสีตาเธอน่ะเมเล่ มึงว่าอย่างในกล่อง
ว่าอีหยังบ้าได้เว่าอยู่
มึงว่าตอแหล
เว่าตอนใดอะ
โอ้ย
ง่ายนักร้องหนุ่มอยู่ข้างหลังวินเนอร์
อุ้ยกล้องดีมาก
เป็นแฟนกันโอ้ยกล้องดีกล้องไม่ได้อะไรนะนี่กล้องธรรมดา
เลิศ
โอ้ย อีจูนคนหูดังจะออกนะ ไม่ได้สวยอ๋อกินแน่
เอาสิไปแต่งตัวแล้วเด้อพี่น้อง
จะไปแต่งตัวหรอบอก อยู่ในห้องคอสตูมนะคะเพื่อนๆก็จะกำลังจะแต่งตัวขึ้นโชว์ใหม่นะคะ ไม่คิงย่นโสมมาผ่านไหมทับทิมกรอบนะคะ แล้วเจ้านอยก็จะได้ขึ้นเวทีแล้วพี่น้องคะเหลืออีกหลายเพลงอยู่ ก็รั่นเพลงโชว์ไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ถึงคิวเมลี่นะตอนนี้เดี๋ยวอีกประมาณสักอีกรอบหนึ่งจะถึงคิวเมลี่นะคะ เดี๋ยวจะออกไปบรรยากาศข้างนอกก่อนนะคะ แม่ บทบาทแรกผ่านไปแล้วนะคะต่อไปเมลี่ก็แต่งหน้าตลกพี่น้องค่ะอันนี้แต่งหน้าตลกนะเปลี่ยนแค่ปากนะคะสีตาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนสูตรนิดนึงรอบต่อไปก็ขึ้นตลกว่าอันนั้น สารทับทิมกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะบานิกะน้องหลงต่อแสดงตลกต่อนะคะอยู่กับน้องเอ็มนะคะน้องเอ็มตัวโต
สวัสดีค่ะ อะไรแต่งหน้าค่ะ
อันนี้เพลงโชว์เพลงเที่ยวไหนต่อ
เพลงโชว์เป็นพี่ซี
เปลี่ยนชุดแล้วนะคะอลังการงานโชว์มากนะเจ้าค่ะวันนี้นะจะบอกให้ผู้ใดบ่ได้เขามาบอกว่าบอกเลยว่าจะเสียใจจะเสียใจนะคะ ช่วงตลกก็จะประมาณท้ายเลยพี่น้องค่ะแต่ท้ายเลย นะมื้อนี้ตลกออกเดือกแน่เด้อพี่น้องค่ะอย่าลืมนะรอให้กำลังใจกันสักก่อนนะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศด้านนอกนะคะรอขึ้นตลกจ้ะ <laughs> จะหอดเวลาขึ้นแล้วนะคะใกล้จะถึงเวลาตลกเล่นแล้ว พี่น้องเบิ่งตลอด ตาเมลี่เป็นอย่างน่ะ ขนตาบนคนติดเยอะแล้วเมลี่ก็จะมาติดขนตาล่างแหวกแนวงูด้วยพี่น้องค่ะ เออ เห็นจากของยังจากหัวอยู่ เฮ็ดอึมซึมอยู่เอ้ยกี่ไร่ค่ะใกล้แล้วนะคะจะขึ้นเวทีแล้วเจอกันอยู่บนเวน้อย แสดงตลกลงจากเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านไปด้วยดีค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะเมื่อย เรียบร้อยแล้วตลกสาวดาวยัวนะเจ้าค่ะผู้ใดเบิ่งกัน คือสีมวนสีโฮสีแห้งคือสีหัวน้ำกันอยู่เนาะพี่น้องค่ะเนาะตลกน้องใหม่แห่งวงการบ้านแสงทองฟินแลนด์พี่น้องค่ะ เมื่อยพี่น้องเมื่อยเดี๋ยวก็จะแบบล้างหน้าล้างตาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเมรี่ด้วยนะเจ้าค่ะ กดต่อ
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เป็นอะไรเพื่อนสาวคืนมือโอเคไหมผ่านไหมเต็ม 10ให้กี่คะแนน
อ่านอยู่
เต็ม10ให้9
ให้
ค่ะ
ช่วงตลกได้ช่วงเพลงได้แต่ว่าช่วงตอน
9
พิธีกร
อืม
ยังจะช็อตอยู่
พิธีกร ยังช็อตอยู่เนาะ
แม่นางยังเก่งอยู่
แต่ว่าช่วงเล่นเพลงทับทิมกรอบให้เต็ม
อืม
แล้วก็ช่วงเล่นตลกก็ให้เต็ม
แม่นค่ะ
โอเคก็ได้ จากผู้จัดการแสงทองฟินแลนด์ให้เมลี่9โอ้ยดีใจเลยพี่น้องคะได้9นะคะ
โกโกโก หนึ่งสอง โอเค
โอเคนะคะ
ดีเขาก็ว่าดีพี่น้องบ่ดีเขาก็ว่าบ่ดีเขาบ่อวยตลอดนะคะคือ
อืม
แต่วันนี้
ว่า อันไหนที่ปรับปรุงก็แต่ว่าทุกอย่างคือลงตัว
แต่วันนี้แต่วันนี้เลิศ แต่วันนี้เลิศ
แต่ว่าการแสดงโชว์มื้อนี้เจ้าของยังมักเด้ แล้วก็เด็กน้อยกล้าแสดงออกคือน้ำตาลคือเนอร์คือแคมจังซี่
เนอะ แมนแล้วมันออกมาด
พวกน้องเคพวกตัวจังซี่คือแบบว่าเด็กน้อยกล้าแสดงออก
ี
เขานั่งเบิ่งน่ะเขายังยิ้มตามเลย
เหมือนเขาเอาตรงที่เราเคยบ่นเนาะเขาก็เคยบ่นอยู่ค่ะพี่น้องเขาเคยบ่นเพราะว่า จูนกะสิบ่นน้ำตาลอยู่ว่าพยายามอย่าหลอกแหลก สิเป็นจังสี่นะคะ
อืม
ที่เขาว่าเขาก็อยากเห็นน้องๆเฮ็ดดีได้ดีนะพี่น้องครับ
ได้ดีนะแม่นค่ะก็คือสอนเอานะครับพี่น้องแต่วันนี้ ทำดีทำดีเมรี่ทำดีให้ไปเลยวันนี้ ให้ไปเลย 9.5
มาดูให้มาดามให้เมลี่ 9.5 นี่รวยให้เมลี่ 9กับเมลี่กับต้องมาค่อยถามมูว่าถามนี่รวยว่าเมลี่เล่นโอเคบอได้บอเราต้องรับฟังจากเพื่อนนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเฮากับเล่นไม่เฮากับจะชอบจะหยังเมลี่ก็จะรู้ตัวเวลาเมลี่ทำผิดหรือว่าทำพลาดอะไรมาเมลี่ก็จะมาถามนี่รวยว่าเมลี่โอเคหรือยังวันนี้นะสินะคะจะค่อยปั๊บไปแล้วก็ขอคำแนะนำจากเพื่อนสาวนะคะพี่น้องคะฮาละก็ดีใจขอบคุณนิรุยนะคะ ที่หาบทบาทใหม่เมลี่ได้ขึ้นเวทีนะคะโอ๊ยปากปีจอนะหนูน่ะคลิปนี้กะเอาไอ้สำนีขอบคุณทุกท่านทุกคนจริงๆนะคะ
บทบาทกบ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณนิรุยขอบคุณแม่แพรวขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และขอบคุณ องค์กรแพรวพราวแสงทองฟินแลนด์นะคะ
ฟินแลนด์ด้วยนะคะ
ขอบคุณ ร่าพี่น้องคะไปละฝาก ช่องเมรี่เทยหามาแล้วมาดามจูนนะคะรากะก็ต้องฝากของอีเถาเข้าไปขอฝากน้ำนั่งเอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ไปแล้วพี่น้อง
เออ เลิศ
สวัสดีค่ะ
เรียก กูปวดขี่ชัว
โอ้ย